เวสป้า วัยรุ่นอิตาลีครับน้องๆรถคันนี้เป็นรุ่น GTS 150 3 วาล์ว ABS ปี 2019 รถมือเดียว แต่ว่ารถคันนี้เป็นรถใช้งานนะ เราบอกก่อนเลยเจ้าของใช้งานก็คือค่อนข้างมันเลยทีเดียวเชียว มาดูใต้เบาะใต้เบาะเราก็ยังดูได้อยู่นะใสอยู่นะ เครื่องก็ยังโอเค แก2ดอกนะคันนี้ 59,000 บาทเท่านั้น แต่คลิปอะตัดคันนี้ก่อนหรือตัดคันเหลืองก่อน เพราะว่าที่ร้านมีเยอะเลยนะ ตอนนี้มีรถจะไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอิน <laughs> มีเป็น10 คันนะฮะ ถ่ายไม่ทันติดเล่น <laughs> สวัสดีครับ พบกับร้านARM UTCC แล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้าเวสป้า วัยรุ่นอิตาลีครับน้องๆ รถคันนี้เป็นรุ่น GTS 150 3 วาล์ว ABS ปี 2019 ตบมือ <laughs> รถปี 2019 ทะเบียนโอนภาษี 68 นะครับ รถมือเดียว แต่ว่ารถคันนี้เป็นรถใช้งานนะ เราบอกก่อนเลย เจ้าของใช้งานก็คือค่อนข้างมันเลยทีเดียวเชียว นี่เราก็มาเปลี่ยนยางใหม่ รถคันนี้ service เรียบร้อย เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ ผ้าเบรกใหม่ น้ำมันเครื่องใหม่ กรองใหม่นะครับ ตั้งวาล์วแล้วนะ คันนี้นะ เดี๋ยวเราบอกตำหนิก่อน ตำหนิเวสป้าต้องดูแบบว่าต้องให้ใส่กิ้งนะ แต่อันนี้ก็มีตำหนินิดหน่อยนะ บางโคนก็มีขูดนิดนึง แล้วก็ อันนี้ นะนิดเดียวเนี้ย ของแต่งก็จะมีนิดหน่อย มีกระจกปลายแฮนด์อะไรพวกนี้ ส่วนตรงเนี้ยก็ยังพอดูได้อยู่นะ แล้วก็นี่ที่เราติดสติกเกอร์สติกเกอร์นี่เราติดเองนะ ตรงนี้มีบุบ แต่ว่าเหมือนแบบดูบุบไม่เยอะอะเพราะมองเงี้ยไม่เห็นเลย แล้วก็ฝั่งนี้เห็นไหมนิดนึง ตำหนิมันแบบจุดๆนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะไฟท้ายตรงนี้มีแตกนะครับ แต่ยางใหม่ นี่รถพร้อมใช้แหละคันนี้ฝั่งแข้งนี่นะครับ ไม่มีรอยนะไม่มีรอยเลย ฝั่งนี้ไม่มีอะไร มีจะบุบฝั่งนั้น มาดูใต้เบาะใต้เบาะเราก็ยังดูได้อยู่นะใสอยู่นะ เครื่องก็ยังโอเค ฟ้าก็คือรถเครื่องเดิมนะใช่ปะคันนี้เครื่องเดิมเลย เครื่องเดิมข้างเดิมๆ ก่อนจะดูเลขไมล์มาดูก่อนเลยว่ากุญแจ2ดอกนะคันนี้ดูเลขไมล์กันเลยนะครับผมไมล์เมยมันสวยหมดเลยตรงนี้ เลขไมล์ 58,000ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับผมแม่กดผิด เป็นไงก็บอกแล้วว่ารถเดิมอะ แล้วไอ้ตัวนี้เขาสั่นเสียงดีแล้วกันนะ เอามาฟังเสียงเครื่องนะ เบิ้ลหน่อย นี่เบิ้ลแล้วนะเสียงเงียบน่าดูนะเพราะท่อเธอเขาเดิมไง เสียเรื่องตรงที่ไปไอ้สั่นทะเบียนเนี่ย โอ้โหพอจับแล้วเสียงเงียบเลยอะ ใช่ไหมเงียบเลย <laughs> เครื่องเงียบขึ้นเยอะเลย พอปล่อยโอ้โหแล้วมันสั่นพอดีกับรอบเครื่องด้วย จับ ปล่อย จับ ปล่อย เฮ้ยไอ้ตรงนี้มีเวลาให้พี่จับปล่อยอีกไหม <laughs> จับ มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างนะครับผมนี่เปิดไฟเปิดปิดซ้าย ขวา ไงใช้ได้ไฟลงไฟหรี่ใช้ได้คันนี้ ABS อะไรปกติหมดนะครับคันนี้ นี่ไฟบงไฟเบรก ใช้ได้ ซ้ายขวาซ้ายขวา ขออนุญาตทำการดับกุญแจสำหรับเจ้า New Vespa คันนี้ GTS 150 ABS 3 วาล์วปี 2019 ทะเบียนโอนภาษี 68 คันนี้ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ราคามือหนึ่ง170,000ได้มั้งเนี่ย160,000 170,000เราขายเท่านี้พอ ขออนุญาตขายทั้งสภาพนี้เลยนะ ตามสภาพนี้เลย ก็อาจจะเปิดถูกนิดนึง แต่คือเรานะเข้าใจกันดีราคานี้สงสัยตรงไหนนะส่งมาสอบถามกันได้นะครับ 0891218309 ผมอาร์มจากร้านอาร์ม UTCC ยินดีรับสาย หรือจะมาดูตัวจริงก็ได้นะครับ เราอยู่สมุทรสาครพระราม2ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลย ร้านอาร์ม UTCC ขอรูปเพิ่มเติมติดต่อสอบถามเพิ่มเติม Line @armutcc ลืมใส่แอดด้วยนะครับผม ตั้งแต่ผมพูดไปว่าแบบมีคนท้าทาย รู้สึกท้าทายบ่อย แต่ผมก็ชอบนะ มาจำแล้วจบเลยอะสู้ตายอยู่แล้วนี่ยินดี 24 ชั่วโมง ฝากกลุ่มของเราด้วยนะครับ กลุ่มทาง Facebook ของเรา จับฉ่ายกรุ๊ปซื้อขายแลกเปลี่ยนเอาทุกอย่างนะครับ ตามเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วมาลงขายกันได้นะฮะ ตอนนี้กลุ่มเรากำลังบูมเลย ถ้าชอบคลิปนี้ สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ